เขาเป็นหนึ่งในนักเตะชั้นยอดที่เรามีครับเพื่อนๆ แต่โอกาสในการลงสนามของเขาเนี่ยต้องบอกว่าต่ำเตี้ยเรียดินมากๆ มันอาจจะเป็นจุดๆหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเข้าใจทางด้านของโอเลกุน่าโซชาสักเท่าไหร่ครับ ผมเคยพยายามมองในแง่มุมที่ว่าการที่โค้ชจะส่งใครลงสนามสักคนเนี่ยมันก็ต้องมองถึงผลการแพ้ชนะอยู่แล้วใช่ไหมครับ โค้ชก็ต้องส่งนักเตะที่ดีที่สุดคิดว่าถูกต้องที่สุดใช่ที่สุดสำหรับทีมณแมตช์แมตช์นั้นลงสนาม เพราะฉะนั้นโอกาสของนักเตะคนไหนที่ไม่ได้เข้ามา แล้วก็กลายเป็นสำรองเนี่ยก็ต้องใช้ความอดทนกันไปครับ แต่ในกรณีของดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยต้องบอกว่าเขาอยู่กับสโมสรมานานถึง สิบสาม เดือนเข้าไปแล้วครับ และวี่แววโอกาสที่จะได้เป็นตัวหลักกับทีมเนี่ยลดน้อยถอยลงเหลือเกินครับเพื่อนๆ เจ้าตัวย้ายมาจากอาเจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัวราวๆ สามสิบห้า ล้านปอนด์ครับ แล้วก็เปิดตัวได้สวยในนัดที่พบกับคริสตัลพาเลซสามารถยิงประตูได้ด้วย แล้วก็ลงในช่วงท้ายๆเกม ถึงแม้ว่าเกมนั้นจะแพ้แต่ก็มันเหมือนความฝันนะครับ คือลงนัดแรกถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงท้ายเกม แต่ก็สามารถลงมาทำประตูได้ แน่นอนครับ ใครๆหลายคนก็อาจจะมองว่านี่แหละกองกลางที่เราจะต้องมีอาจจะมองถึงการสำรองบรูโน่เฟอร์นันเดสหรือสามารถลงเป็นกองกลางคู่กับพอล ป็อกบาได้เลย แฟนบอลต่างก็ดีใจนะที่เห็นผลงานของฟานเดอร์เบกเป็นแบบนั้นครับ แต่หลังจากนั้นความเป็นจริงคือเขาไม่ค่อยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่นักครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยแฟนๆก็คงเข้าใจเลยครับว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักนิดสักหน่อยฮะหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมแชมเปี้ยนลีกสามเกมครับจนกระทั่งเขาลงเป็นตัวสำรองในเกมที่แพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกับเวสต์แฮมอีกทีในสัปดาห์ถัดมา ในนัดที่พบกับเวสต์แฮมเนี่ยเจ้าตัวได้ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแทนบรูโน่เฟอร์นันเดสครับแล้วก็ทำผลงานไม่ค่อยดีดูไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่เรียกได้ว่าเกือบแย่กันเลยครับและครึ่งหลังโอเลกุน่าโซชาก็ตัดสินใจเปลี่ยนบรูโน่เฟอร์นันเดสลงมาแทน แล้วหลังจากนั้นทีมก็สามารถเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ตรงนี้มันเหมือนเป็นอะไรที่ตอกย้ำให้เราได้เห็นอีกครับว่าเจ้าตัวเนี่ยยังปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลยครับรวมไปถึงการเล่นร่วมกันกับเพื่อนในบางจังหวะก็ดูขาดขาดเกินเกินโอเคแหละ หลังจากนี้เราก็คงต้องให้เวลาเขาปรับตัวซึ่งเราเข้าใจได้ และตัวฟานเดอร์เบกเองก็เข้าใจได้ และเขาก็อดทนรอเสมอมาครับ ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมาก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียง สอง ครั้งเท่านั้นในนัดที่พบกับเลสเตอร์แล้วก็วูฟในช่วงท้ายฤดูกาลครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเขานั่งสำรองโดยไม่ได้ลงสนามให้กับยูไนเต็ดมาถึง ยี่สิบห้า เกมเลยครับเพื่อนๆ ซึ่งมันไม่แปลกอะไรเลยครับ เพราะสกอตแม็กโทมิเนกับเฟสเนี่ยฟอร์มดีมากๆนะตอนช่วงนั้น พวกเขาสองคนลงคู่กันจับคู่กันทีไรผมบอกเลยว่าปัดกวาดแผงเกมรุกของคู่ต่อสู้ได้อยู่หมัดจริงๆครับ แต่ สาม นัดหลังที่ผ่านมาต้องบอกว่าคู่หูมิดฟิลด์คู่นี้เนี่ยดู drop ลงไปเยอะมากๆครับ โดยเฉพาะเฟร็ดสิ่งที่เฟร็ดขาดก็คือความแข็งแกร่งความเด็ดเดี่ยวในการตัดบอลครับ ในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับเขาทำตรงนี้ได้ไม่ดีเลยครับ กลับมาที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับนัดสุดท้ายที่เขาได้ลงเนี่ยก็คือเกมลีกครับ ซึ่งพบกับเวสต์แฮมแล้วก็พ่ายแพ้ไปครับ จุดจุดหนึ่งที่ผมได้เห็นจากดอนนี่ฟานเดอเบกในนัดนัดนั้นคือการเข้าเสียบสกัดบอลแบบเด็ดขาดครับ ในตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเขาพยายามแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถเล่นในตำแหน่งกองกลางที่หลากหลาย สามารถเล่นเกมรุกก็ได้เกมรับก็ได้ครับ และที่สำคัญในต้นฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เข้าไปฟิตร่างกายครับให้ดูกำยำให้ดูมีพละกำลังมากขึ้นเหมาะกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกมากขึ้นครับ หลาย ๆ อย่างที่เขาพยายามทำพยายามที่จะสื่อให้เห็นครับว่าเขาพยายามพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เขาไม่ได้อยู่ที่ม้านั่งสำรองเฉย ๆ แล้วก็รอโอกาสไปวัน ๆ ครับ ตรงจุด ๆ นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วนของโอเลกุนนาร์โซชาแล้วแหละครับว่าจะให้โอกาสเจ้าตัวได้ลงสนามกับทีมเมื่อไหร่ครับรวมไปถึงข่าวการย้ายทีมของเจ้าตัวในช่วงตลาดมกรานี้ครับด้วยความอดทนที่มีเนี่ยมันอาจจะเริ่มมีน้อยลงทุกทีครับด้วยอายุ ยี่สิบสี่ ปี แล้วก็ต้องการลงเล่นในฟุตบอลโลกในปีหน้าด้วย การที่จะต้องลงเล่นแบบสม่ำเสมอก็เป็นเรื่องจำเป็นครับตรงนี้แหละฮะก็อยู่ที่โค้ชแหละครับว่าจะตัดสินใจแบบไหนจะใช้เฟร็ดแบบนี้ต่อไป หรือจะลองวัดดวงเปลี่ยนดอนนี่ฟันเดอร์เบกดูบ้างก็ไม่เสียหายนะครับเพราะการที่โซชาเสี่ยงใช้เฟร็ดในทุกๆวันนี้ก็ไม่ต่างจากการลองเปลี่ยนดอนนี่ฟันเดอร์เบกลงมา มันก็คือความเสี่ยงเหมือนกันครับเสี่ยงทั้งคู่เลย และถ้ามันดีขึ้นมาแล้วก็ก็เป็นผลดีกับเราที่อาจจะไม่ต้องทุ่มงบซื้อมิดฟิลด์ตัวรับในตลาดมกรานี้ไปรอในช่วงซัมเมอร์แทนครับ